สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต วันนี้เราจะมาขุดลึกกันในประเด็นที่เอ่อกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยนะครับ คือเรื่องความเป็นไปได้ที่จะมีการใช้กำแพงภาษีครั้งใหญ่ อ้างอิงจากบทความวิเคราะห์ของ MONDEX เองที่ชื่อว่ากำแพงภาษีกับอำนาจการจัดระเบียบโลกใหม่
ค่ะ ประเด็นมันน่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขภาษีอย่าง สิบเปอร์เซ็นต์ทั่วไป หรือที่อาจจะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์กับจีน แต่มันคือการตั้งคำถามว่า ข้อเสนอพวกนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างโลกครั้งใหญ่หรือเปล่า
ใช่ครับ คือถ้ามองย้อนไปเราก็จะคุ้นกับภาพโลกที่แบบเชื่อมถึงกันหมด สั่งของออนไลน์ง่ายๆ
อือหือ โลกาภิวัตน์ที่เราเห็นว่ามันปกติอะนะคะ
supply chain โลกก็ทำงานของมันไปเงียบๆเบื้องหลัง ทำให้เราได้ของถูกลงเร็วขึ้นจนเราคิดว่า เออ นี่แหละคือความปกติ
ใช่ค่ะ แล้วพอมีข่าวเรื่องความขัดแย้งทางการค้าอะไรแบบนี้เราก็มักจะรู้สึกว่ามันไกลตัว
ครับ อาจจะมองเป็นเกมการเมืองไป
ค่ะ ไม่ได้กระทบชีวิตประจำวันเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นการท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเลยนะคะ ว่าระบบเศรษฐกิจโลกที่เราพึ่งพามันมั่นคงจริง ๆ หรือเปล่า
แล้วเหตุผลเบื้องหลังคืออะไรครับ ทำไมถึงมีแนวคิดแบบนี้ออกมา
บทวิเคราะห์ชี้ไปที่ความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่นะคะ คือภาพของเมืองอุตสาหกรรมที่เคยรุ่งเรืองอย่างแถบ Rust Belt ในอเมริกา ที่ตอนนี้อาจจะซบเซาลง คนงานตกงาน เพราะโรงงานย้ายฐานการผลิต
อ๋อ ความรู้สึกสูญเสียอำนาจทางเศรษฐกิจความยิ่งใหญ่ในอดีตอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือความรู้สึกสูญเสีย บวกกับความต้องการที่จะเอ่อทวงคืนสิ่งที่เคยมี กำแพงภาษีในบริบทนี้ มันเลยไม่ใช่แค่เครื่องมือทางเศรษฐกิจธรรมดา แต่ถูกมองเหมือนเป็นอาวุธเพื่อพยายามจะเปลี่ยนทิศทางประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ
แต่มีจุดหนึ่งในบทความที่ทำให้ผม เออประหลาดใจมาก คือเรื่องว่าใครกันแน่ที่ต้องจ่ายภาษีพวกนี้ คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นประเทศที่ส่งออกอย่างจีนใช่ไหมครับ
อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมากๆเลยค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยภาระภาษีนำเข้ามันไม่ได้ตกอยู่กับผู้ส่งออกโดยตรงนะคะ แต่เป็นผู้นำเข้าในประเทศนั้นๆ เช่น บริษัทในอเมริกาที่สั่งของเข้ามา ซึ่งสุดท้ายแล้วต้นทุนส่วนเพิ่มตรงนี้แหละค่ะ ที่จะถูกผลักต่อไปยังผู้บริโภคปลายทาง
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ใช่บิลส่งไปเก็บเงินที่จีน แต่กลายเป็นเหมือนป้ายราคาใหม่ที่ซ่อนอยู่ในของแทบทุกอย่างรอบตัวเราเลย
ถูกต้องค่ะ ตั้งแต่ของเล่นเด็กไปจนถึงอุปกรณ์การแพทย์เลย มันคือภาษีที่มองไม่เห็นที่เราทุกคนอาจจะต้องจ่าย
โห
แล้วผลกระทบมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันกระจายเป็นระลอกคลื่นหรือ ripple effect อย่างภาษีเหล็กที่เคยมี มันไม่ได้ทำให้แค่เหล็กแพงขึ้น แต่มันทำให้ต้นทุนผลิตรถยนต์ในอเมริกาสูงขึ้นไปด้วย
อ๋อ กระทบราคารถใหม่ทั่วโลก แล้วอาจจะลามมาถึงตลาดรถมือสองในไทยได้เลย
ใช่ค่ะ มีความเป็นไปได้ มันทำให้เห็นว่ามันนี่ไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างสองประเทศแล้ว แต่เป็นการปรับโครงสร้างต้นทุนของทั้งโลกเลย
ฟังแบบนี้แล้วชัดเลยครับว่า เรากำลังอยู่บนทางแยก ระหว่างโลกใบเก่าที่เราคุ้นเคย ข้อดีคือของถูก ประสิทธิภาพสูง แต่ก็เปราะบาง สร้างความเหลื่อมล้ำ กับโลกใบใหม่ ที่อาจจะเน้นการปกป้องผลประโยชน์ในประเทศมากขึ้น
ค่ะ อาจจะได้การจ้างงานคืนมา มีความมั่นคงทางยุทธศาสตร์
แต่ก็ต้องแลกกับของแพงขึ้น เงินเฟ้อ หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศที่อาจจะแรงขึ้นด้วย
ประเด็นสำคัญมันเลยไม่ใช่ว่าทางไหนถูกหรือผิดเป๊ะๆนะคะ แต่เป็นการเลือกว่าเราให้คุณค่ากับอะไรมากกว่ากัน ความสะดวกสบายวันนี้หรือความมั่นคงระยะยาว
ครับ
ซึ่งถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง บทวิเคราะห์ MONDEX ก็ชี้ว่าแก่นแท้จริง ๆ มันคือเรื่องของอำนาจค่ะ
อำนาจ หมายถึงว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่คือการรื้อแล้วก็จัดระเบียบโลกใหม่
อืม มีแนวโน้มไปทางนั้นค่ะ
เหมือนยุคที่ทุกคน win-win จากโลกาภิวัตน์หลังสงครามเย็น มันกำลังจะจบลง
บทความมองว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้น อาจจะเป็นแบบ zero sum คือชัยชนะของฝ่ายหนึ่งหมายถึงความพ่ายแพ้ของอีกฝ่ายหนึ่งไปเลย
เข้าใจแล้วครับ
กำแพงภาษีก็เลยอาจจะเป็นแค่อาวุธชิ้นแรกในการต่อสู้ที่ใหญ่กว่านั้น เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการกำหนดกติกาของโลกอนาคต
ทั้งเรื่องเทคโนโลยี เส้นทางการค้า นิยามของมหาอำนาจ
ใช่ค่ะทุกอย่างเลย
พอเข้าใจมุมนี้แล้ว มองสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไปเลยนะครับ มือถือในมือเราเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่มือถือ แต่เป็นสมรภูมิ supply chain
อือฮึ
ราคาพลังงานที่ขึ้นขึ้นลงลงก็อาจจะเป็นเครื่องมือต่อรองอำนาจ
ใช่ค่ะ ข่าวเศรษฐกิจการลงทุนต่างๆ ก็อาจจะมีมิติของการต่อสู้เชิงโครงสร้างแฝงอยู่
การมองแค่ปัจจัยพื้นฐานแบบเดิมๆ อาจจะไม่พอแล้ว ต้องเข้าใจเรื่องโครงสร้างอำนาจที่ MONDEX พยายามจะสื่อด้วยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เรากำลังเข้าสู่ยุคที่คำอย่าง friendshoring หรือ resilient supply chain จะกลายเป็นเรื่องปกติที่เราได้ยินบ่อยขึ้นมาก ๆ
ความผันผวนจะกลายเป็นเรื่องปกติใหม่
สำเร็จรูปนะคะ แต่อยากจะช่วยให้เราเห็นภาพโครงสร้างที่กำลังก่อตัวขึ้นมาใหม่นี้ได้ชัดเจนขึ้น
แล้วคุณล่ะครับ เคยมองเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังระบบนี้หรือยัง
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม MONDEX นะคะ เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณได้